สวัสดีจ้า มื้อนี้อยากจะมาแนะนำร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ต์เปิดใหม่ที่อำเภอเฝ้าไร่ ไม่ใช่ร้านใครที่ไหนจ้า เป็นร้านพี่สาวของตั๊กเอง สำหรับสายบุฟเฟ่ต์สายหมูกระทะนี่บ่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ร้านบ้านเพื่อนหมูกระทะบุฟเฟ่ต์หัวละ 179 บาท อยากจะบอกว่าบรรยากาศในร้านคือโคตรชิลเลย ได้ฟีลคือจั่งเฮาไปนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านหมู่ อันนี้ก็เว้าแบบบ่ได้อวยเลย เพิ่นตกแต่งร้านได้สวยงาม น่ารัก มินิมอลมินิใจอีหลี นอกจากจะเหมาะกับการนั่งกินหมูกระทะแล้วก็เหมาะกับการนั่งชิล นั่งดริงก์ นั่งดื่มกับเพื่อนรู้ใจอีกต่างหาก และที่สำคัญก็เหมาะกับการมาเป็นกลุ่ม มาแบบครอบครัว มากินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้านกันจ้ะ สำหรับอาหารก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่ามื้อที่ตั๊กไปอาหารค่อนข้างบางจักหน่อย เพราะว่าคนหลายแฮงอีหลีจ้ะ พนักงานเติมของบ่ทันกันเลยทีเดียว ในส่วนของสามชั้นสไลด์เพิ่นก็สิมาสไลด์ให้เฮาเบิ่งแบบใกล้ชิดแบบนี้เลย ทำสดๆกันไปเลย ส่วนน้ำจิ้มก็มีให้เลือกถึงสามแบบ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยว่าซั่น ผู้ใดที่เคยชินกับการไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วไฟบ่ฮ้อนบ่ฮุ่ง ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยจ้ะ เติมถ่านได้ตลอด สำหรับผู้ใดที่อยากมาลองซิมหมูกระทะในบรรยากาศชิลๆแบบนี้ ก็มาตำกันได้เลยจ้ะ ร้านบ้านเพื่อนหมูกระทะ ร้านจะตั้งอยู่ถนนโพนวิสัยเฝ้าไร่ค่ะ ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่ประมาณ 300 เมตร ถ้ามาจากทางโพนวิสัยร้านก็จะอยู่ซ้ายมือ เห็นไฟสว่างๆแบบนี้ก็คือแม่นเลย อยากให้มาลองซิมกันเบิ่งเด้อจ้า